สวัสดีครับพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้เรามา กาแฟได้เนี่ย ว่ามันขี่นกเลย เมื่อกี้นี่คือบังเห็บหมา บังเห็บหมาตากแห้งบ่ <laughs> เรามา เขาเรียก อาปัดคือหลายแท้ หลายเดี๋ยวจังคุม อันนี้คือวิธีการ เนี่ยก็เคิน
ดิบ
ดิฟดิฟกาแฟ หมุน หมุนข้อมูลพริกไทยนี่แหละพี่น้องเนี่ย บรรยากาศริมโขงนะคะตอนเช้าฟังพูนเป็นฟังไส้เด้พี่น้องฟังไส้ ความมาหาคอยเด้ ตรงนี้เขาบอกว่าเวลาน้ำลดมัน มันขามไปเลยเด้พี่น้อง เอาว่ามันอะไรหรือเปล่า ก็ต้องเติมไปเลย อันนี้คือแก้วแรกนะคะเนี่ย ไม่น้ำตาลยังไม่ละลายเอออ่ะเขาใส่นี่ข้นหรือเปล่าวะ
<laughs> บ่แม่น
เห็นปะ นี่ไหนขนาด โมโหจักเนาะ แต่บ่มีอย่างให้จักมีดจักอย่าง อืมอร่อย เหมือนกาแฟดำอเมซอนเลย นี่ ใช่หรอพี่น้องอันนี้ได้แล้วมั้ย อืม อืม
มันมีฝั่งเออ
อ๋อนี่ไง มันเป็นก้อนด้วยพี่
เหี่ยออกไปหลายกว่าอยู่ในถ้วยอีก
อืม
เออ เขาเอาไปปัดอันนั้นหรือเปล่า
เออ อันนี้อันเดิมเอาทิ้งก่อน
มด มดก็เข้ากล้อง
หมดหลาย ใส่นี่คืออย่างมันเนี่ยที่กรองตัวนี้คือที่กรองนะคะ เห็นไหม กาแฟลงเลย อืมนี่อันนี้ด้วยมีไส้เนี่ย อ่ามันใช้อย่างนี้ นี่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  เขาเรียกว่าที่อ่า ปัดกาแฟ ดีเนาะกาแฟก็มีแนวปัดไปมันเหี้ยมันสั้น จ้ามันคงจริงเลยแสงนี้ แล้วก็ลาดเอ้า มันน่าสิรู้ลงไปทางไหน
บ่รู้
เนี่ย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  แล้วเราก็รอนะคะทุกคน เราก็จะรอมันแบบว่า โยดลง อืม น้ำมันก็สิหยดลง มันก็จะเป็นกาแฟให้เราได้ดื่มเหมือนแก้วนี้นี่ จิบกาแฟแบบ จิบกาแฟริมโขงแม่น้ำโขงนะคะโดยก็ได้ เอ้าไหนเรียกว่าข้างวัน พอยัง